โอ้โหถ้าเสียงมันจะขนาดนี้ ดูทรงคงต้องพาก
โอ้โหเพื่อนวันนี้อย่างร้อนอ่ะเราอยากกินน้ำอัญชันเย็นๆจังเลย
หรอเพื่อน เฮ้ยเรามีไว้เพื่อนนั่งก่อนดีกว่า
เอาจริงดิ
ปึ๊บเจอปึ๊บปึ๊บ
เปิบอะไรวะเพื่อน
นั่งเลยไหนน้ำอัญชันมันว่ามันมีจริงหรือเปล่าเนี่ยมันโม้เปล่า
อาเจิบ
เอามีแก้ว
แล้วก็อาเจิบ
เอามีเฉยแล้วขวดอย่างใหญ่อ่ะโอ้น้ำแข็งอะเพื่อน
เอ้าไอ้นี่เรื่องเยอะจังวะ เอาในกระติกก็ได้
ขอเต็มๆขอแบบล้น
ไหนคือล้นวะ
เอ้ยใจเย็นดิ
ๆโทษทีเพื่อนเมื่อกี้อารมณ์ชั่ววูบ
แหมน่าแค่ชั่ววูบเกือบมีมวยกันละ
ก็แล้วจะเอาไหมล่ะ
เอาก็มาดิไอ้นี่ห้าวเหรอ
ไม่กินแล้วนะอัญชันนะกินน้ำเกลือดีกว่าวะเฮ้ย
เรียบร้อยเพื่อนเทเลย
เอาเลยนะเพื่อนนะ จอกจอก
ลีลาจังวะ
จอกจอก เป๊ะจัด
แล้วก็เติมน้ำเปล่าหน่อย
เอาเติมมันก็จืดดิวะเพื่อน
สีมันจะได้สวยๆไงเพื่อน
เอาก็ช่างสีดิไอ้นี่จะกินเว้ยไม่ได้ประกวด
เอาละเอามาละไอ้นี่
เอาก็มาดิไอ้นี่ห้าวอีกแล้วนะน้ำเกลือเนี่ยกินไหมฮะน้ำ
เรื่องเยอะวะไอ้นี่
เฮ้ยใจเย็นเว้ย
เกลือ
เนี่ยเพื่อนบอกแล้วสีสวยไม่เชื่อ
เฮ้ยสีสวยจริงว่ะเพื่อนเพื่อนที่โคตร Amazing อะ
Yo what's up bro กินน้ำอัญชันกันหรือจะ
ใครวะ
bro ใส่มะนาวเนี่ยมันจะแซ่บกว่านี้นะเว้ย
จริงเหรอวะเพื่อน
เอาก็จริงดิวะ
แต่เรามีคำถามว่ะเพื่อน
ว่ามาเลย bro ถามมาได้ทุกเรื่อง
มึงใครวะ
เฮ้ยเพื่อนแต่เราไม่มีมะนาวนี่หว่า
จริงด้วยว่ะเพื่อนเราไม่มีมะนาวเออถ้ามีคนเดินมาขายมะนาวก็ดีเฮ้ยใครวะ
มะนาวเปล่าน้อง
เท่าไหร่วะพี่
ซีกละ5 บาทสี่ซีก100
เอาแล้วทำไมมันแพงกว่าวะ
โหการตลาดไงน้อง
การตลาดรูปแบบไหนวะเนี่ย
เอางั้นเอาซีกหนึ่งพี่ซีกหนึ่งหมดเหลือแต่สี่ซีก
แฮ่
ว่ายังไงนะพี่
เอาไปเถอะสี่ซีก100คนกันเองราคาพิเศษก็ว่ากันไป
โอ้โหเพื่อนจ่ายเลย
เอาเป็นงั้นไป
ไม่จ่ายไม่ได้เดี๋ยวไม่มีงานส่งครู
ฮะพี่
เอาหวานเจี๊ยบเอา อะไรวะ
ได้มะนาวมาแล้วเพื่อน
บีบเลยบีบเลย
อยากรู้จริงๆว่ามันจะแซ่บขนาดไหนวะไหนดูดิ
เนี่ย bro มันต้องอร่อยมากแน่ๆเลยวะมันเป็นปูจะแซ่บ
เรียบร้อยเพื่อนไหนลองคนดิ
คนไงวะ
ไม่ต้องเลยเพื่อนเราเองคนไม่เป็นนี่หว่าจืบจืบจืบปื๊บว้าวหกหก
ให้เพื่อนเหมือนสีมันเริ่มเปลี่ยนเลยว่ะเพื่อน
สีมันเปลี่ยนจริงว่ะ
ปื๊บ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 เฮ้ยมันกลายเป็นสีม่วงว่ะ
เฮ้ยสีม่วงเฮ้ย
วิทยาศาสตร์ได้เว้ย
โอ้
โอ้
เฮ้ย
โคตรจะ so amazing
เป็นไง
พอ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 
โอ้ยนี่ใครอีกเนี่ย
เฮ้ยโอ้ยสีม่วงสีม่วง
วิทยาศาสตร์ วิทยาศาสตร์เย้
เย้ โคตรจะ so amazing
พอก่อนเลย
ไหนวะมันเอาขอดูหน่อย สวยสวยเอ๊ะปลายหายไปไหนวะ
กูเริ่มเหนื่อย
คนอธิบายหาย อธิบาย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 
กูต้องพูดว่าอะไรอ่ะ
อ้าวเป็นเรื่องดิ่งงี้
นี่นะคะน้ำอัญชันเปลี่ยนสีเมื่อโดนมะนาวเพราะว่าดอกอัญชันเนี่ยมันมีสารแอนโทไซยานินนะคะซึ่งเป็นสารบ่งชี้กรดเบสตามธรรมชาติน้ำอัญชันเดิมมีสีน้ำเงินเมื่อเติมมะนาวที่มีกรดซิตริกเนี่ยค่า HP ก็จะลดลงทำให้แอนโทไซยานินเนี่ยเปลี่ยนโครงสร้างและสีเปลี่ยนไป จากสีน้ำเงินกลายเป็นสีม่วง เย้
เย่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  อะไรวะ ลองชิมไหม มันอร่อยว่ากัน
อร่อย
กดอัดยังวะ อร่อย
ชื่อเลย แกทิ้งกันนะไม่ใช่ใช่ไหม
ดีใจดีใจดีใจ
ชิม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 
ชิมชิมชิมอีกชิมอีก ดีใจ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 
เพิ่มท็อปปิ้งเพื่อความอร่อย แซ่บหลาย
ดีใจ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 
โคตรอร่อยเลยว่ะ
ดีใจด้วยดีใจดีใจเย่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  เย่เย่เย่ ดีใจดิ เย่เย่เย่